การเพิ่มคอลัมน์ การเพิ่มคอลัมน์ ให้คลิกขวาที่ตำแหน่งต้องการเพิ่ม แล้วเลือก Add Columns มี 2 แบบก็คือ การเพิ่มคอลัมน์เหมือนกับที่มีอยู่แล้ว เช่นต้องการเพิ่มคอลัมน์ Invoice Amount ซึ่งในตาราง AP Trans มีคอลัมน์นี้อยู่แล้ว แต่ต้องการเพิ่มมาอยู่ต่อคอลัมน์ Invoice Date โดยคลิกขวาที่ตำแหน่งที่ต้องการจะเพิ่มคอลัมน์ เลือก Add Columns แล้วเลือก Field Invoice Amount จากกรอบ Available Fields จากนั้นคลิกที่ปุ่มลูกศร Fill Field ที่เลือกจะไปปรากฏที่กรอบ Selected Fields จากนั้นคลิกปุ่มโอเค อีกหนึ่งแบบก็คือเพิ่มคอลัมน์จากการคำนวณใหม่ ตัวอย่างเช่น ต้องการทดสอบจำนวนเงินที่ลูกค้าซื้อสินค้าว่าตรงกับตัวเลขที่เก็บในคอลัมน์ Invoice Amount หรือไม่ โดยคลิกขวาที่ตำแหน่งที่ต้องการจะเพิ่มคอลัมน์ เลือก Add Columns จากนั้นคลิกปุ่ม Expression เพื่อคำนวณสูตรการคำนวณ แล้วเลือก field จากกรอบ Available Fields โดยดับเบิลคลิก field ชื่อ Quantity จำนวนสินค้า คูณ Unit Cost ราคาต่อหน่วย จะไปปรากฏในกรอบ Expression เมื่อกำหนดสูตรเรียบร้อยแล้ว ต้องการตรวจสอบว่ากำหนดสูตรถูกต้องหรือไม่ ให้คลิกปุ่ม Verify จะปรากฏข้อความ Expression is valid แสดงว่าการกำหนดสูตรถูกต้อง หลังจากนั้นก็จะทำการกำหนดชื่อหัวข้อคอลัมน์ ให้พิมพ์ชื่อไว้ในกรอบ Save as Cal จากนั้นคลิกปุ่มโอเค และโอเค อีกครั้งค่ะ การปรับปรุงคอลัมน์ ให้คลิกเลือกคอลัมน์ที่ต้องการปรับปรุง จะปรากฏแถบสีดำ คลิกเมาส์ขวาจะปรากฏคำสั่ง ให้เลือกคำสั่ง Modify Columns จะปรากฏเมนู Modify Columns ซึ่งประกอบด้วย Alternate Column Title คือการเปลี่ยนชื่อหัวข้อคอลัมน์ เช่น เปลี่ยนชื่อจาก Cal เป็น Recal Format คือการกำหนดรูปแบบของข้อมูลว่าต้องการแสดงข้อมูลเป็นตัวเลขรูปแบบใด เช่น เลือกรูปแบบ 9,999,999 0 สตางค์ เพื่อต้องการให้แสดงข้อมูลมีเครื่องหมายคอมมาที่มีทศนิยม 2 ตำแหน่ง และหากข้อมูลติดลบให้แสดงค่าอยู่ในวงเล็บ เช่น ต้องการกำหนดคอลัมน์ที่สร้างขึ้นใหม่ ให้มีเครื่องหมายคอมมามีทศนิยม 2 ตำแหน่ง เมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มโอเค